ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับแต่ว่าพี่ต่ายไม่ได้อยู่ที่อีซูซุคิงยนต์อ่าก็เป็นวันหยุดนะครับอย่างที่เราเราท่านๆทราบกันว่าเฮ้ยพี่ต่ายหยุดแค่เฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับก็เมื่อคืนอ่ะเอาวันนี้ก่อนวันที่เราพบกันนะครับก็จะตรงกับวันอาทิตย์ที่สี่เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นเองก็เมื่อคืนนะครับอ่าไม่ใช่เมื่อคืนสิเมื่อวานเนี่ยตอนเย็นก็เขาเรียกว่ายังไงมีงานเลี้ยงขอบคุณลูกค้านะครับที่โชว์รูมนั่นแหละ ก็ มันมันมากๆเลยนะ พนักงานน้ำมันลูกค้าไม่ต้อง <laughs> รอส่งลูกค้ากลับแค่พอลูกค้ากลับเสร็จแค่นั้นแหละบันเทิงก็วันนี้นะครับพี่ต่ายก็รีบมานาแต่เช้าเพราะว่าเอ้ยดูพยากรณ์อากาศแล้วเขาบอกว่าฝนจะตกนี่ประมาณเจ็ดโมงนะครับวันนี้พี่ต่ายก็จะมาตัดหญ้ามาตัดหญ้าแล้วก็ รดน้ำต้นไม้คงไม่รดนะครับไอ้พวกต้นมะละกอต้นอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่อากาศดีมากๆนะครับอากาศดีมากๆที่ไม่รดเป็นเพราะว่านะครับ เขาบอกว่าฝนจะตกประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้นมะละกอพี่ต่าย แล้วก็เหมือนมันจะเริ่มนั่นแล้วด้วย อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ไม่พี่ต่ายมาเดินดูนะครับว่าจะตัดตรงไหนได้บ้าง ไอ้ แล้วก็ที่พี่ต่ายเอามานะครับวันนี้ เหมือนฝนจะมาเร็วกว่าเดิม โอ้โห ฟ้าฟ้า ตกใจ เออ เพราะฉะนั้นดูทรงละ เดี๋ยวปลูกกล้วยนวลเสร็จแล้วกลับเลยดีกว่า เฮ้ยมันแรงจริงๆนะ <laughs> ไม่ได้สาบานนะใครนะ แต่อันก่อนจำไม่ได้ <laughs> แต่เที่ยวล่าสุดไม่มี <laughs> เนี่ยเนี่ยแล้วมันอย่างเงี้ยเราเราก็ระแวงไง ตอนแรกพี่ต่ายว่าจะไป เดินไปดูอันไกลสุดอะ ฝั่งนู้นอะ โอ้ยฝนตกละ เดี๋ยวไปต่ายปลูกกล้วยนวลกันดีกว่า เนาะ คงไม่ได้ปลูกหรอกคงจะได้เอารถไป คงจะได้เอารถไป <laughs> จอดข้างนอกก่อนกลัวมันติด <laughs> แป๊บนึงนะ สรุปแล้วไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยมันตกมันตกหนักมากๆนะ ตอนนี้พี่ต่ายก็อยู่ในเจ้าสุประโชคนะครับ ก็เป็นกระบะคู่บารมีนะครับ คันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีไว้เพื่อซ่อม เออ <laughs> ซื้อมาเท่าไหร่แต่ซ่อมมันอะเยอะ เออ ตกแรงมากๆ เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู เนี่ย ก็พี่ต่ายก็คงจะมาปลูกหลังฝนตกแหละครับ มันทำอะไรไม่ได้แล้วไง แต่ที่จริงอ่ะคืออยากปลูกให้มันเสร็จก่อนพอฝนตกมันจะได้มีน้ำ มาช้าไป นั่นแหละ เอาเลย เนี่ยเนี่ย มันตกแรงมากๆเลยนะ ก็ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ ก็อาหารปลาก็ คือถ้าจะทำก็ต้องเปียกไป คือต้องไปหาชุดมาเปลี่ยนอ่ะ มันไม่มีนั่นนะ มันไม่มีฝนไม่มีอะไรนะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ต่ายกลับไปเอาชุดก่อนดีกว่า หาชุดมาเปลี่ยนดีกว่า มันจะลงทุนไหมลงทุนไปเนาะไม่ต้องหรอก ก็วันนี้นะครับก็ทำอะไรไม่ได้หรอกก็เดี๋ยวมาคุยกันแล้วกันเนาะก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านที่ทักมานะครับ ว่าเฮ้ยพี่ต่ายทำไมเจอใน YouTube นะครับ เฮ้ยไม่หล่อเลย เจอตัวจริงก็ไม่หล่อ <laughs> คือโอเคแหละ เวลาที่เราถ่ายลงช่องใช่ไหมครับ ด้วยด้วยคุณภาพของกล้องเนาะมันก็อาจจะไม่เหมือนกับ อ่าตัวที่เราเจออย่างเงี้ยแต่เอ้ยพูดกล้องมันไม่ดีแหละ มันเติมมันเลยทำให้พี่ต่ายดูไม่ดี เออโทษกล้องอีกนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามพี่ต่ายเนาะก็ เรียกว่ายังไงอะ อยู่ต่างประเทศก็มีเยอะมากๆนะครับ เวลาที่พี่ต่ายถ่ายก็เรียกว่าถ่าย เกี่ยวกับท้องทุ่งท้องนาอะไรอย่างเงี้ย คือ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศเขาจะชอบเข้ามาดู มันก็เรื่องปกติแหละครับ เพราะว่า มันเหมือนเราไปไกลบ้านอย่างเงี้ย เวลาเห็นทุ่งนาอะไรเงี้ยเราก็คิดถึงบ้าน เป็นเรื่องปกติของคนไกลบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆ แล้วก็ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่รอให้ถ่ายรถช่วงนี้นะครับ ก็จะอยู่สงกรานต์รถก็จะมาน้อยมากๆนั่นเอง แล้วก็โรงงานประกอบนะครับ ก็จะอยู่ตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบแปด เทรลเลอร์ก็ไม่วิ่งตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบแปด เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ช่วงนี้นะครับ รถอาจจะมีให้ดูน้อยนิดนึง ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ใจเย็นๆ ถ้ารถเข้ามานะครับ พี่ต่ายจะรีบถ่ายให้เลย เอาจริงๆ ถ้าถามจริงๆนะครับ ยอดจองตอนนี้พี่ต่ายค้างเยอะไหม ค้างเยอะไหม ตอนนี้ที่ค้างมาเฉพาะของพี่ต่ายก็ ยี่สิบ คันแล้วนะครับ ที่ยังไม่ได้ส่งมอบให้ลูกค้านะ เออ อันนี้ยังไม่รวมที่จะทยอยจองเพิ่มเข้ามาอีกนะ เออ นั่นแหละ ก็รอนิดนึงครับ อยากให้ได้รถใช้ เพราะว่า หลายๆท่านก็เช็ค เช็คมานะ มีพร้อมส่งมอบไหม มีพร้อมส่งมอบ ไม่มี ไม่มีครับ อืม ส่วนมากลูกค้าจองไว้ที่ไหนเนี่ย ก็จะให้ไปรับจองที่นั่นแหละ ไม่ใช่รับจองที่นั่น คือให้รอที่นั่น เออ <laughs> แล้วก็ รับจองต่างจังหวัดรับครับ แต่ว่าอาจจะ เฮ้ย เราอยากไปเที่ยวจังหวัดนี้อะไรเงี้ย เออ อย่างของหนองบัวลำพูเราเคยไปแล้วเนี่ย อุดร สกง สกล เอ้ย สกลก็เคยไปแต่ไปรับปริญญานะครับ แต่ว่าก็ อยากไป อยากไป อยากไปเที่ยวนะครับ แต่ถามเอาจริงๆเดือนหนึ่งส่งได้หลายครั้ง มันส่งไม่ได้หรอกครับ อืม ก็คงจะเป็นบางเคสนั่นแหละ ไง แรงกว่าเดิม <laughs> จากจะได้ปลูกกล้วยนวลไม่ได้ปลูกอะไรเลย ทำไมพี่ต่ายถึงชอบถึงจะเอามาปลูกวันนี้ เป็นเพราะว่าเฮ้ยดูพยากรณ์แล้วฝนมันตกเราไม่ต้องรดน้ำนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือกับพี่ต้อมนี่ทะเลาะกันบ่อยมากไอ้เรื่องกล้วยเนี่ย คือชอบเอาอะไรมาทับ ทับใบให้ใบมันหักเนี่ย เออ ไอ้ต้นที่เราชอบเนี่ย เออ เดี๋ยวเราจะจุดไฟเผาทุเรียนมันบ้าง <laughs> มันจะได้รู้เรื่อง <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ต่ายปลูกเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ก็ เอฟ ซี ทุกท่านก็รักษาสุขภาพด้วยละกันนะครับรวยๆเฮงๆก็มีอะไรเดี๋ยวจะถ่ายดูอีกวันนี้นะครับ ไปก่อนวันนี้ตอนนี้ <laughs>